ผมคิดว่าการสร้างโอกาสมันสำคัญมากกว่าสำคัญตรงที่ว่าโอกาสได้ เล่นฟุตบอล ได้เรียน แล้วก็ได้พัฒนาตนเอง ในทุกอย่าง นะครับ ก็ มีความภาคภูมิใจว่าเราได้ทำเพื่อบ้านเกิด ผมว่าเป็นทีมทีมเดียวที่เป็นทีมรากหญ้า นะครับแล้วก็สามารถเลื่อนชั้น มาเล่นในลีกอาชีพฟุตบอลไทยวีเมนลีกดิวิชั่นหนึ่งได้
หนูเป็นคนที่ชอบเล่นบอลแต่เด็กค่ะ แล้ว อยู่โรงเรียนประถมนี้ใช่ไหมคะ จะไปเล่นกับเพื่อนผู้ชาย มีลุงแนะนำว่า นี่ตรงนี้มีสโมสรนะ ให้ไปเล่น ก็เลยลองไปเล่นดูค่ะ แล้วตอนแรกๆก็อยู่ไม่ได้นะคะ ร้องไห้อยากกลับบ้าน เพราะว่าคิดถึงพ่อกับแม่ พอมันได้เล่นค่ะ มันรู้สึกสนุก ก็เลย เล่นมาเรื่อยๆ จนแบบว่าตัวเองได้ลงตัวจริงอย่างนี้บ้าง มันมีประสบการณ์นะคะ ที่ได้เรียนรู้จากตรงนี้ เหมือนอาจารย์ประเสริฐอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาสอนทุกอย่างนะคะ จากที่หนูเตะบอลไม่เป็นเลย มันทำให้หนูรู้สึกว่าการได้เล่นฟุตบอลน่ะ มันหาประสบการณ์ได้เยอะกว่าแบบอื่น
เราเกิดมาจาก อะคาเดมี่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแต่ก่อนก็เป็น หินโคนอะคาเดมี่ครับ ครับเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่ เราสร้างจากชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอกาบเชิง นะครับชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ นะครับเราก็สร้างกันมาตั้งแต่ก้าวแรก นะครับตั้งแต่ปั้นเยาวชน ตั้งแต่อายุ สิบ ปี สิบเอ็ด ปี คือมันเป็นเหมือนกับจุดศูนย์รวมดวงใจดวงหนึ่งที่คนที่ชอบฟุตบอล แล้วก็ที่ผมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ในตำบลโคกตะเคียนในจังหวัดสุรินทร์ได้ช่วยกันสร้างสเตเดียมสนามนี้ขึ้นมาเพราะว่า เราอยากให้คน ไม่มีโอกาสเช่นคนบ้านนอก นะครับ มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลกใหม่สำหรับพวกเรา นะครับแล้วก็คือชุมชนผมอะมันเป็นคนชุมชนที่ชอบฟุตบอลอยู่แล้วคือทุกคนก็ พร้อมเนื้อพร้อมใจมาเพื่อเชียร์เพื่อเชียร์ลูกๆเพื่อเชียร์ลูกหลานแล้วก็ คือบรรยากาศที่นั่นจะดีมากตรงที่ว่าทุกคนอยากดูบอลทุกคนอยากจะมาเชียร์ ลูกๆเล่นฟุตบอล
หนูคิดว่าหนูไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ มันยังไม่ถึง จุดจบแค่ตรงนี้ หนูคิดว่าหนูยังพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
เขามีศักยภาพพอที่จะจะติดทีมชาติชุดไหนก็แล้วแต่ ผมบอกเด็กเสมอว่า ทุกอย่างทุกแมตช์ ทุกวินาทีคือโอกาสในการเล่นให้พยายามจะเล่นเพื่อให้ตัวเองพัฒนาไปอีก step หนึ่งไปอีกจุดหนึ่งคืออาจจะไปติดทีมชาติชุดไหนก็แล้วแต่หรือชุดใหญ่ก็แล้วแต่แต่มันคือมันคือโอกาสของเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ที่ ที่เราอยากจะสร้างเขาขึ้นมาเพื่อให้เขามีโอกาสครับก็มีสิ่งภาคภูมิใจครับก็ต้อง นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ในจังหวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มตาช้าง นะครับที่ให้การสนับสนุนมา เจ็ดแปด ปีผมมีความมั่นใจว่าถ้าเด็ก ใจได้ ผู้ปกครองสนับสนุนทุกคนเนี่ย นะครับเหมือนกับผมก็ นะครับอยู่เพื่อปั้นเขาอยู่แล้วอยู่เพื่อสร้างโอกาสให้เขาอยู่แล้วครับก็ทำให้เด็กมีโอกาสมากขึ้น จนเรามา สู่ลีกอาชีพ นะครับไทยวูแมนลีกดิวิชั่นหนึ่งครับ